ครับ สวัสดีครับ วันนี้เราจะมารีวิวตัวลำโพง เอฟ เอ็ม แล้วก็ เอ็ม พี สาม ของ Doraemon นะครับ ตัวนี้จะดีไซน์ออกมาเป็นรูปแบบของ Doraemon นะครับ เราจะมาดูฟังก์ชันของมันก่อนนะครับ ว่าด้านล่างนี้จะมี ปุ่มใช้งานเป็นอะไรบ้างนะครับ ปุ่มแรกนะครับตัวนี้ เห็นไหมเอ่ย ครับ ตัวนี้จะเป็นปิดเปิดนะครับ แล้วก็ตรงนี้จะเป็นช่องหูฟังนะครับสำหรับเรา ใส่หูฟังขยายเป็นสายขยาย เอ ยู เอ็กซ์ ใส่กับตัวเครื่องก็ได้นะครับ แล้วก็ ตัวนี้จะเป็นสายชาร์จครับ หรือว่าสายใช้กับ เอ ยู เอ็กซ์ ขยายได้เช่นกันครับ ช่องนี้จะเป็นช่อง ที เอฟ ครับ เป็น Memory Card ครับสำหรับใส่เพลง ส่วน ฟังก์ชันการใช้งานนะครับ ตรงนี้จะเป็น จอยสติ๊ก นะครับ จะเป็นแบบเลื่อนซ้ายเลื่อนขวาเพื่อกด next นะครับ แต่ถ้ากดตรงกลางจะเป็นการเปลี่ยนโหมด จาก เอ็ม พี สาม ยู เอส บี อะไรอย่างเงี้ยนะครับ แล้วก็ตัวนี้จะเป็นช่องเสียบ ยู เอส บี นะครับสำหรับเล่นเพลง แล้วก็ไฟด้านหน้าจะเป็นไฟสถานะนะครับ ตัวนี้จะเปลี่ยนเป็นสีแดงต่อเมื่อเรา แบตของตัวเครื่องนี้ใกล้จะหมดนะครับ คราวนี้ ตอนนี้เราจะมาลองตรงส่วนของ ยู เอส บี ก่อนนะครับ วันนี้จะไม่ได้เอาตรงของการ์ด เอ็ม พี สาม มารีวิวให้นะครับ ก็จะเป็นของส่วน ยู เอส บี พอเราเปิดตัว Doraemon มานะครับ ตัวนี้ ที่เสียงดังๆนี้จะเป็นตรงส่วนของ เอฟ เอ็ม นะครับ แล้วก็ เสียบเข้าไปนะครับ แล้วก็กดตัวกลางหนึ่งครั้งเพื่อค้นหาโหมด ให้ตัวมันค้นหาโหมด ยู เอส บี นะครับ อันนี้บวกเสียงด้านซ้ายนะครับ หรือว่ากด next เพลงก็ได้นะครับ
ฉันไม่เคยดังและยังคงเดินตอนนี้ รู้ว่าตอนไหน ฉันก็
อันนี้กด next เพลงนะครับ
เดินคนเดียวมันอ้างว้าง
ก็ ต่อไปนะครับ ตัวนี้จะ ตัวนี้จะเป็นส่วน ส่วนของสายที่มาให้นะครับ ตัวนี้จะเอาไว้เสียบกับด้านหลัง ด้านหลังนะครับ แล้วก็จะเป็นสายแยกออกมาสำหรับให้ลูกค้าใช้ก็คือตัวนี้เสียบกับอะแดปเตอร์ก็จะกลายเป็นส่วนของการชาร์จตัวเครื่องนะครับ แล้วก็สายนี้จะเป็นสาย เอ ยู เอ็กซ์ ครับ หรือสายขยาย เราอาจจะมีโทรศัพท์หรือ เอ็ม พี สาม หรือว่า iPod พวกนี้นะครับ เราก็จะเข้ามา ต้องการใช้เป็นสายขยายนะครับ แล้วก็เสียบกับด้านนี้ แล้วก็ใช้สายขยายเสียบกับตรงรูหูฟังนะครับ แล้วก็เล่นเพลง
こんなこといいな、できたらいいな、あんな夢こんな夢いっぱいあるけど、みんなみんなみんな叶えてくれる不思議。